วัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ford คุณอั้นเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกว่าตามสัญญานะครับว่าถ้ามีรถสวยๆ จะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่ารายละเอียดของตัวรถสวยๆ เป็นยังไงไหมบ้าง และโปรโมชั่นพิเศษมีอะไรบ้าง ด้านหลังของเรานะครับที่กระพริบอย่างนี้นะครับ เป็นรถ Raptor นะครับ สองจุดศูนย์ ดีเซลนะครับ ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่เดี๋ยวจะมีราคาพิเศษท้ายคลิปอีกทีนะครับ แต่วันนี้จะพามาชมก่อนนะครับ ว่ารถคันนี้ตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ มาเลยด้านหน้านะครับ คันนี้บอกเลยว่าลูกค้าอยากจัดเต็มเป็นพิเศษนะครับ ด้านหน้าเป็นกันชนเหล็ก Hamer Athlete นะครับ พร้อมไฟ Sequential อ่าไฟแบบวิ่งนะครับ พร้อมกับเซ็นเซอร์ที่ใช้ทำงานได้ตามปกติ ระบบความปลอดภัยเซ็นเซอร์เรดาร์ใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับ ไฟตัดหมอกใช้งานได้ปกตินะครับอ่าแข็งแรงและต้องใช้งานได้ด้วยนะครับ มาถึงด้านข้างของตัวรถนะครับ ลูกค้าใส่เลยนี่เลยยาง เป็นล้อขอบ ยี่สิบ นิ้วนะครับ เป็นแบบทับๆเลยนะครับ พร้อมยาง เอ เอ็ม พี ยางแอมนั่นเองนะครับ ไซส์ สามศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ ดอกยางหนาๆหล่อๆ เต็มซุ้มเป็นไง โคตรเท่โคตรเต็มนะครับ อันนี้ไม่ได้จัดทรงนะครับ เพราะทรงเดิมไม่ได้ยกนะครับ ใช้ลูกหมาก เพราะว่าของเราครับ ของปีกนกของตัว Raptor จะเป็นปีกนกอลูมิเนียมอยู่แล้ว ดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ใช้งานดีอยู่แล้ว และที่ด้านข้างของเรา เป็นบันไดข้าง Hamer นะครับ จริงๆของตัว Raptor นะครับ ก็คือจะเป็นบันไดข้างเหล็กอยู่แล้วนะครับ ในโมเดล สองพันยี่สิบสี่ แต่ สองพันยี่สิบห้า จะเป็นบันไดข้างแบบพลาสติกแล้วนะครับ แต่อันนี้ลูกค้าก็จัดไปเป็นบันไดเหล็ก Hamer เหมือนกัน เพื่อให้ใช้งานดีและก็เท่หล่อมากยิ่งขึ้นนะครับ พามาชมด้านในนิดนึงนะครับสำหรับบางลูกค้าบางท่านยังไม่เคยเห็นภายในของตัวรถนะครับ Raptor สองจุดศูนย์ ก็อย่างที่บอกว่ามันจะตกแต่งด้วยคลิปสีส้มนะครับ แล้วก็ตกแต่งด้วยหนัง Alcantara นะครับ พร้อมกับตัวเบาะนะครับที่เป็นแบบ bucket seat นะครับอ่าพร้อมปรับเบาะแบบ สิบ ทิศทางพร้อมปุ่มด้านหลังนะครับ ก็จะมากกว่าตัวรถสเปคเบาะไฟฟ้าทั่วๆไปนะครับ หน้าจอก็เป็นหน้าจอของ Ford Performance อ่าเกียร์ e-shifter สิบ speed หน้าจออ่าสิบสอง นิ้วอ่านั่นเองโหมด โฟร์ เอ อันนี้พิเศษจริงๆจะมีโหมด โฟร์ เอ โหมด โฟร์ เอ ก็คือเป็นโหมดที่ใช้ขับ สี่ แบบ full time นะครับ จะปรับเองอัตโนมัตินะครับ และที่พิเศษด้านบนอ่านั่นนี้นะครับ จะเป็นสวิตช์โหมดนะครับ ที่ไว้สำหรับเชื่อมต่อกระแสไฟนะครับ เราก็มีอ่าตัวนี้ให้แล้วนี่เป็นสวิตช์นี่นะครับ เป็นช่องสำรองนะครับ ที่ไว้สำหรับลูกค้าถ้ามีการต่อนะครับ หรือเชื่อมต่อก็สามารถใช้งานได้เลยอ่านี่ประมาณนี้ภายในนะครับเบาะก็สวยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นเบาะ bucket seat ด้วยนะครับ ซุ้มยางดูซุ้มล้อเต็มมาก บอกเลยว่าล้น นะครับ แต่ล้นแบบหล่อ มาดูด้านท้ายนิดนึงนะครับ ด้านท้ายตัวนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าลูกค้าก็จัดเหมือนกันว่าจะเป็นชุด Hamer นะครับ พร้อมหูลากสีแดงนะครับ เป็นกันชนท้ายของ Hamer นะครับ แล้วก็มีจริงๆของตัว Hamer จะมีช่องอยู่แล้วแหละ ไว้สำหรับใส่ไฟนะครับ ไว้สำหรับลากจูงนะครับ เหล็กแท้ทั้งคันพร้อมหูลากสีแดง ไฟส่องกันตาแตกเลยนะครับ เป็นไฟส่อง อาตอนกรณีถอยแล้วก็เซ็นเซอร์อย่างที่บอกก็ใช้งานได้จริงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ระบบความปลอดภัยยังใช้งานได้ปกตินั่นเองนะครับแอบประมาณนี้ครับสำหรับตัว RAPTOR สองจุดศูนย์ อย่างที่บอกโปรโมชั่นสำหรับคันนี้ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รับทันทีส่วนลด สองแสน บาท สองแสน บาทเหลือแค่ หนึ่งล้าน ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท พร้อมกับชุดแต่งแบบนี้ราคาพิเศษนะครับ บอกเลยว่าชุดเนี้ยถ้าขายด้านนอกก็น่าจะตกอยู่ประมาณแสนห้าแต่บอกเลยขายไม่ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับ อยากทราบข้อมูลทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ ห้า เก้า หนึ่ง นะครับ หรือจะเป็น ไลน์ แอด แอสไซคุณนั่น ทักมาสอบถามได้เลยนะครับ และก็ก่อนไปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้ามีรถสวยๆ หรือโปรโมชั่นดีๆ ก็จะเอามาให้ชมเหมือนเดิมอีกแล้วกันนะครับ วันนี้ขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ